สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับผมครับช่างแบงค์ครับจากบริษัท เอดีเอส Construction นะครับรับเหมาก่อสร้างทางภาคตะวันออกนะครับเราได้ทำการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ 100% แล้วครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับ
สวัสดีครับผมจิมมี่ครับตำแหน่งสถาปนิกของบริษัท เอดีเอส Construction ตราดครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่
115 ตารางเมตรฮะราคาอยู่ที่ 165
165เนี่ยตัวนี้ครับสำหรับงานจัดโปรโมชั่นนะครับมีงานต่อเติมในเรื่องของงานครัวนะครับบ้านหลังนี้ก็เลยจบอยู่ที่185นะครับ185กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
มี3ห้องนอนครับผม2ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำในห้องนอน1ห้องครับ
เราเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะพามาชมกับบ้านหลังนี้นะครับพามารีวิวทุกจุดทุกมุมและจะบอกสเปคต่างๆเลยครับเชิญครับ ครับผมเริ่มกันที่หน้าบ้านเลยนะครับในราคานี้คุณจะได้อะไรบ้างนี่คือหินกลาบดำนะครับเจ้าของบ้านมีสิทธิ์เลือกเลยนะครับตกแต่งผนังนะครับเป็นแผ่น V3 เซาะร่องของ SCG นะครับตัวนี้สีเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเลยนะครับแล้วก็ตัวหน้าบ้านนะครับตัวท็อปหน้าบ้านตัวนี้ครับบันได3ขั้นนะครับเราออกแบบมาแล้วอยู่ที่หน้ากว้างของตัวลูกนอนอยู่ที่กี่เซนครับ
30 เซนครับตอนนี้ให้เดินสบายเลยปกติเนี่ยลูกนอนเนี่ยจะมีกว้างต่ำสุดอยู่ที่22 เซนแต่ว่าเราให้ถึง30 เซนเลย
ความสูงของระเบียงนะครับอยู่ที่55เซนนะครับหารมาแล้วนะครับตัวหน้าตั้งอยู่ที่ประมาณ12ถึง14เซนนะครับเดี๋ยวพามาชมระเบียงต่อไปเลยครับตัวหน้าบ้านนะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับมีมานั่งตอนแรกในแบบแปลนเรามีมานั่งแค่ตัวนี้เจ้าของบ้านขอแถมมาจิมมี่เราเป็นไงครับใจดี
เอาให้เลยแถม
แถมให้เลยนะครับอีกหนึ่งฝั่งนะครับเป็นตัว L นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่55เซนนะครับความสูงนะครับแล้วส่วนตัวลูกนอนนะครับหรือว่าตัวมานั่งเนี่ยอยู่ที่40เซนนะครับประตูตัวนี้นะครับตัวหน้าบ้าน เจ้าของบ้านเลือกเป็น
อันนี้จะเป็นสวิงแบบเข้าและออกได้
ข่าวแล้วออกอ่ะช่างจิมมี่ลองทำให้ดูหน่อยนะครับ นี่ โอเคผมขออนุญาตเปิดออกนะครับความหนาของกระจกอยู่ที่กี่มิลครับ
ตัวนี้เป็นกระจกเขียวประหยัดพลังงานจะอยู่ที่5 มิลถึง6 มิล
ใช่ครับแต่ของเราใช้อยู่ที่6มิล
จะอยู่ที่6 มิล
ใช่ครับส่วนอลูมิเนียมเราใช้แบบหนานะครับมิลกว่าๆเลยผมว่าจำไม่ค่อยได้นะมิลเท่าไหร่นะครับส่วนในตัวห้องโถงเข้ามาเลยครับนี่ครับ เป็นไงครับสองคนกว้างๆเลยนะครับห้องโถงกว้างอยู่ที่ประมาณ
โอ้ตัวนี้กว้างอยู่ที่ประมาณ7 เมตร
7ครับผมคูณอยู่ที่ประมาณ
7 คูณ 6 7 คูณ 5 เมตรประมาณนี้
โอ้โหตัวนี้ค่อนข้างกว้างมากก็มีแผงทีวีนะครับชุดปลั๊กไฟครับมีฝ้าหลุมขึ้นไป20เซนจากพื้นนะครับขึ้นไปอยู่ประมาณ3เมตร20เลยนะครับก็เลยทำให้โปร่งให้กว้างมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนห้องโถงเนี่ยเราปูเป็นพื้น SPC แต่ของเราให้เป็นกระเบื้องแล้วแต่เจ้าของบ้านเลือกว่าจะเป็นกระเบื้องขนาดไซส์เท่าไหร่ก็ได้นะครับเรามีระบุนะในรายการเหมาอยู่แล้วนะครับว่าตารางเมตรละเท่าไหร่แล้วส่วนต่อไปนะครับผมขอพาไปดูห้องนอนก่อนที่เจ้าของบ้านจะย้ายเข้ามา นะครับ เจอห้องนอนห้องนี้นะครับเขาเรียกว่าห้องนอนอะไร
เป็นห้อง Master Bedroom ครับ เป็นห้องนอนหลัก ห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วย
หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ3เมตร50
3เมตร50อยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับ3เมตร50คูณ4เมตรนะ ก็เจ้าของบ้านเลือกมาเป็นไซส์บานกระทุ้งเปิดบานกระทุ้งเปิดส่วนทางด้านนี้นะครับ
แบบมันกระทุ้งเปิด
ก็เป็นบานเปิดสลับเย็นนะ แล้วก็นี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่มนะจ๊ะพัดลมเจ้าของบ้านเพิ่มนะจ๊ะ
มีพัดลมด้วย
อันไหนที่จะบอกว่างานเพิ่มก็จะเป็นงานเพิ่มเลยนะครับ เราก็จะบอกกันตรงๆเลยนะครับ
ห้องน้ำนะครับผมในห้องน้ำเป็นห้องน้ำของ Master Bedroom เลย ถ้าเดินเข้ามาก็ทางด้านขวาก็จะเห็นเป็นอ่างน้ำเลย เป็นอ่างล้างมือ แต่ตัวนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ ส่วนเข้ามาด้านในเป็นส่วนของโซนอาบน้ำนี่ก็จะแบ่งสัดส่วนให้พอดีกับการอาบ ตัวห้องนี้น่าจะลึกอยู่ที่ประมาณ2เมตร80ถึง3เมตร ก็จะแบ่งล็อกไว้ล็อกละ1เมตร1เมตร1เมตร เป็นแต่ละส่วนไปเลย
ครับ อันนี้คิดตังค์แล้วครับ
ไม่คิดฮะ
แถมอีกแล้วครับ
อันนี้แถม
อันนู้นแหละครับ
ก็ไม่คิดฮะ
โอ้โหเนี่ยผมบอกไงว่ามาคุยกันก่อนนะครับ งานแถมเยอะแยะมากมาย ไม่มีคิดเลยนะ ผมจะบอกไว้ให้ โอเคนะครับ เรามาเจอกับอีกหนึ่งห้องน้ำเหมือนกันเลย
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับใช้ในบ้านนะครับ แบบว่าแยกอยู่กับตัวห้องนอน ก็จะออกแบบเหมือนกันเลย ลึกเข้ามาเหมือนกัน แต่แค่ต่างกันแค่ตรงลายกระเบื้องที่เจ้าของบ้านเลือก ตกแต่งคนละแบบกันกับห้องใน Master Bedroom ฮะ
แล้วก็มาเจออีกหนึ่งห้องครับช่างจิมมี่
ครับผม
ห้องนี้เป็นห้องนอนที่2เล็กไหมครับ
ก็ไม่เล็กนะฮะ
สำหรับเราผมมองว่าไม่เล็กนะ ห้องนี้กว้างอยู่ที่ประมาณ3เมตร50 เอ๊ะ3เมตรหรือ3เมตร50 ผมจำไม่ได้ 3 เมตร50นะครับคูณอยู่ประมาณ3เมตรมั้ยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ มัน3 เมตร 50 คูณ ประมาณ
ประมาณนี้นะครับ โอเคมาเจออีกหนึ่งห้องนอนช่างจิมมี่ นี่ครับ
ก็จะเป็นห้องนอน3นะห้องนี้ ห้องนี้จะ ได้เป็นหน้าต่างอยู่แค่ฝั่งเดียว เพราะว่าความจำเป็นเพราะทั้งสองฝั่งนี้มันจะติดห้องนอนที่2กับเป็นห้องครัวฮะ
ผมพามาชมนะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นโซนครัว เราได้ทำการทำผนังไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อที่อะไรครับ ติดกั้นกระจกอลูมิเนียม หรือว่าจะเป็นม่านที่กันกลิ่นนะครับ หรือ กันพวกเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะกันได้นะก็คือสามารถมาเพิ่มได้นะครับในภายหลัง แต่พี่เล่บอกไม่เอาช่างแบงค์ชอบโล่งๆ
สไตล์อเมริกา
สไตล์อเมริกานะครับนี่พี่เล็ก confirm เลยนะครับพี่เล็กเป็นคนกับคุณเก๋เนี่ยเขาเลือกเองเลยดูดิ
แนะนำนะคะคุณแบงค์ทีมแบงค์ดีมากมาก ดีมากมาก
ครับ แล้วเคยได้มาดูงานบ้างไหมครับ หลังนี้ก็จะเป็นทางน้องชาย น้องชายเป็นเกี่ยวเรื่องวิศวกรด้วยนะ
ค่ะ เป็น ใช่
วิศวกรเนี่ยของพี่เล็กมีตัวแทนวิศวกรตรวจบ้านตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ดีมากๆแนะนำทุกคนเลยนะ
โอ้
happy มากๆ
ครับเนี่ยครับ confirm จากพี่เล็กอีกหนึ่งท่านนะครับผมเนี่ยพี่เล็กเลือกสวยมากเลยสวยมากเลยนะครับบานพี่เล็กเป็นคนเลือกเองกระเบื้องนะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นงาน
<laughs>
clean นะแต่มันดู
แนะนำทุกคนนะคะมาติดต่อได้เลย
<laughs> ครับผมเนี่ยครับบานนี้รู้สึกว่าจะยาวอยู่ประมาณกี่เมตรครับ
โอ้ช่วงนั้นมันประมาณสัก3 เมตรกว่าได้เลยแต่พอตัวตรงนี้อีก2
ใช่
เมตร
อันนี้อยู่ประมาณ 6-7 เมตรเลยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนชุดนี้นะครับเจ้ามาซื้อเองนะจ๊ะเจ้ามาซื้อเองนะจ๊ะเตาแก๊สนะครับตัวดูดแต่เรา
ใช่
ไม่คิด ค่าแรงการทำนะครับไม่คิดค่าแรงการทำนะครับส่วนชุดบานนะครับเจ้าของบ้านมีคนเลือกซื้อมาเองเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาเจอกับประตูหลังบ้าน พี่เล็กบอกว่า อเมริกาด้านหลังเปิดเข้าในเราก็จัดการ เปิดเข้าในมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์สำหรับเมืองไทยของเราเราก็จะ แนะนำนะครับให้เข้ากับบ้านเราด้วยแต่สิ่งหลักๆนะครับเจ้าของบ้านอยู่ก็ต้องถูกใจเจ้าของบ้านบันไดลงมานะครับเป็นชานพักแล้วก็เป็นลงมาบันได3ขั้นนะครับมีพื้นที่ซักล้างนะครับมีพื้นที่ซักล้างโอ้โหซักล้างตากผ้าได้เลยช่างสบายช่างยิมมี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอนาคตครับต่อเติมหลังคา
ใช่
โอ้โหชุดนี้เนี่ย คุณต่อเติมหลังคาอีกนิดเดียวนะ perfect เลยนะครับนี่ครับ ของแถมครับ ถังน้ำปั๊มน้ำชุดกรองน้ำผมบอกแล้วผมแถมจริงๆนะอะไรที่ผมแถมจริงมีแถมฝ้าหลุมนะครับของแถมเยอะมากนะครับแต่เสียใจด้วยครับบ้านหลังนี้นะครับหมดโปรโมชั่นแล้วจ้าแต่ยังมีโปรอยู่หน้าเพจ Facebook นะครับอีกมากมายนะครับ ยังไงนะครับผมและช่างจิมมี่นะครับจากบริษัท เอดีเอส Construction ตราดนะครับเรารับสร้างบ้านทางภาคตะวันออกรับเขียนแบบเขียนแปลนออกแบบนะครับงาน 3D งานแบบแปลนขออนุญาตต่างๆสนใจก่อสร้างนะครับเบอร์โทร 0947670503 นะครับสำหรับเรานะครับวันนี้ผมทั้งสองท่านสวัสดีครับ